ป่าชุมชนบ้านเขาวัง ตำบลบ้านหินตก อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช คือป่าสมบูรณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช การดูแลป่าผสานกับการเปิดรับการท่องเที่ยว คือกระบวนการที่ทำให้คนในชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของป่าร่วมกัน ต้นไม้ขนาดหลายคนโอบจำนวนมากที่กระจายอยู่ทั่วผืนป่า คือดัชนีชี้วัดให้เห็นถึงความสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดี แม่ไม้ขนาดใหญ่ที่พร้อมจะแพร่ขยาย ลูกไม้ให้เติบโตเต็มป่า เช่นเดียวกับการส่งเสริมให้เยาวชนในชุมชน ได้ใกล้ชิดกับป่า เพื่อหวังขยายความหวงแหนป่าให้เกิดกับคนรุ่นต่อไป
ถ้าไม่มีป่ามันก็ไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีคนด้วย ที่สำคัญป่าคนอ่ะมันต้องอยู่ด้วยกัน ที่จุดประสงค์หลักของเราก็คือเราไม่อยากให้คนเข้าไปทำลายไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากให้คนเอาไม้ในตรงพื้นที่ตรงที่เราเก็บไว้เป็นป่าชุมชนนะเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องพวกสร้างบ้านหรือว่าพวกลักลอบตัดไม้เถื่อนอ่ะนี่คือผลสำเร็จของเรานะเรื่องนี้ มันต้องไอ้เรื่องอย่างนี้คือมันต้องทั้งหมดทั้งชุมชนไม่ใช่ว่าเฉพาะกรรมการป่าชุมชนนึกออกไหมมันต้องมีจิตสำนึกของชาวบ้านทุกคนน่ะ แนวเทือกเขาที่เป็นแนวเขตป่าชุมชนของเราตรงนี้ก็เป็นตัวกรองอากาศที่มลพิษที่มาจากกลุ่มใน ตัวเมืองพวกโรงงานอุตสาหกรรมพวกโรงโม่หินพวกนี้ตัวนี้ก็คือมัน มันคิดเป็นมูลค่าไม่ได้ที่มันช่วยกรองอ่ะ ไม้ต้นใหญ่อ่ะชาวบ้านก็ช่วยกันแล้วก็ห่วงเห็นเพื่อจะได้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราต่อไป
การผสมผสานวิถีพุทธและมุสลิมของชุมชนจะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งในการดูแลรักษาป่าให้มีความยั่งยืนต่อไป